มาเริ่มที่โจทย์ปัญหาร้อยละ ข้อที่ 1 โจทย์ร้อยละ55เขียนให้อยู่ในรูปอัตราส่วนได้ตรงกับข้อใด ร้อยละ55ก็คือ ร้อยละ55ก็คือ 55% 55% มาจาก 100% ก็คือทั้งหมด ดังนั้นถ้าได้เขียนเป็นอัตราส่วนก็คือจะได้ทั้งหมดก็คือ 55 ส่วน
หมาเข้าบ้าน
100 ตอบคำตอบคือข้อที่ 2 ข้อต่อไป ต้นทุนของสินค้า ข้อใดถูกต้อง ต้นทุนของสินค้า 100 บาท ขายไป 120 บาท ได้กำไร 12 บาท ข้อนี้คือข้อที่ผิด เพราะว่าเมื่อนำ120 ไปลบ 100 จะได้ทั้งหมด 20 บาท เท่ากับได้กำไรทั้งหมด 20 บาท ไม่ใช่ 12 บาท ข้อที่ 2 ต้นทุนของสินค้า
ถ้าเกิดมาอย่างนี้แปลว่า กู้ราคาต้องรอ
100บาทขายไป 85 บาท ขาดทุนทั้งหมด 85 บาท
แปลว่ามัน แล้วกู้ทำเดิม
ข้อนี้คือข้อที่ผิด เพราะว่าไม่ได้ขาดทุน
ต้องรอเป็นอาทิตย์อ่ะ
85 บาท เนื่องจากเอา 100 ไปลบด้วย 85 ก็คือ 100 ลบด้วย 85 จะขาดทุนทั้งหมด 15 บาท ไม่ได้ขาดทุน 85 บาท ข้อนี้คือข้อที่ผิด ต่อไปต้นทุนของสินค้าก็คือ 100 บาท ขายไป 132 บาท ได้กำไร 32 บาท ข้อนี้คือข้อที่ถูกต้อง เพราะเมื่อนำ132 ไปลบ 100 บาท จะได้ 32 บาทพอดี จึงตอบข้อที่ 3 ข้อต่อไปข้อใดมีค่าน้อยที่สุด มาหาทีละช้อย 3% ของ 500 ก็คือ 3 ส่วน 100 คูณด้วย 500 ก็คือมี0ตัด0ถ้าได้เท่ากับ3คูณ3คูณ5เท่ากับ15ดังนั้น 3% ของ 500 ก็คือ 15 ข้อที่ 2 4% ของ 450 ก็คือ 4 ส่วน 100 คูณด้วย 450 มี0ตัด0มี0ตัด0ก็คือ5 2 10 5 9 45
มันหมดอย่างเงี้ยคือมันกู้ไม่ได้แล้ว
2 1 2 2 2 4
อันนี้คือมันส่งเรื่องให้พนักงานดูแล้วรอพนักงานตรวจสอบ
2 9 เท่ากับ 18 ดังนั้น 4% ของ 450 ก็คือ 18 5% ของ 200 ก็คือ 5 ส่วน 100 คูณด้วย 200 มี0ตัด0 2 5 เท่ากับ 10 2 5 เท่ากับ
แล้วมึงที่ใส่ไปแล้วนะ
10 ดังนั้น
ใช่กู้ไม่ได้
5% ของ1 5% ของ 200 ก็คือ
รอเป็นอาทิตย์รอเป็นส่ง
10
เพราะอันเนี้ยคือ
ต่อไป 6% ของ 200 ก็คือ 6 ส่วน
ที่มันมีสาขาส่งให้เองไง
100 คูณด้วย 200 มี0 ตัด 0
ดีมันล็อกอินเองไงเฟซบุ๊กมันอะ
6 2 เท่ากับ 10 6 2 เท่ากับ 12
ดีมกดล็อกอินเองแล้วใช่ไหมเฟซบุ๊กอ่ะ
ดังนั้น
ใช่ไม่ใช่
6% ของ 200 ก็คือ 12
เธอกดลงใส่ password แล้วใช่ไหมจะโดนล็อกใช่ไม่ใช่ ตอบ
ใส่ password เหรอ
ใส่ไปกี่ครั้ง
แค่สามครั้ง
ก็เกินแล้วไงมันเลยโดนล็อก
ดังนั้นจึงตอบข้อที่ 3
เหมือนแท็บเล็ตแม่ไง ทีหลังไม่ได้ก็ต้องไม่ต้องทำ ทีนี้เฟซบุ๊กก็โดนล็อกไปแล้ว
ต่อไป 50% ของ 40 เท่ากับข้อใด
ไม่รู้จักจำ ไม่ได้ไม่ต้องทำทีหลังเข้าใจไหม
ก็คือ 50 ส่วนด้วย 100 คูณด้วย 40
พูดเป็นครั้งสุดท้ายนะไม่งั้นไม่จะลงบัญชีของดินทิ้งทั้งหมดเลย
0ตัด0 0ตัด0 2 2 4 2 5 10 5 1 5 5 1 5 10 คูณ 2 เท่ากับ 20 ตอบข้อที่ 2 ข้อต่อไป ข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์มีทั้งหมด 60 ข้อ ทำข้อสอบถูก 80% ของข้อสอบทั้งหมด ทำข้อสอบผิดทั้งหมดกี่ข้อ
ภาพแบบเป็นสามสองนะ
เก่งนะของหน้า
ทำข้อสอบถูก 80% ก็คือ 80 ส่วน 100 คูณด้วย 60 เพราะว่ามีคณิตศาสตร์ทั้งหมด 60 ข้อ
เขาล็อกอินมี password ไม่พูด
มี0ตัด0 2 3 6 2 5 10
เมื่อวันอังคารมาเปลี่ยน password เองด้วยดินเนี่ยใช่ไม่ใช่
5 1 5
ใช่
เมื่อวาน
5 1 5 8 5 3 30 5 6
เมื่อวานไม่ได้ลง
วันอังคารมาไหม
30 3 6 18 ทด 1 3 1 3 ทด 1 เป็น 4 ทำข้อสอบถูกทั้งหมด 48 ข้อ เขาถามว่าทำข้อสอบผิดทั้งหมดกี่ข้อ ก็คือต้องนำ60ไปลบ48 60ลบด้วย 48 10ลบ8เหลือ 2 6เหลือ 5ลบ4เหลือ 1 12 ข้อ ทำผิดทั้งหมด 12 ข้อ จึงตอบข้อที่ 4
คืออะไรนะชัดเลย
ต่อไป นายหน้าขายที่ดินราคา 35,000 บาท ให้ค่านายหน้า 7% นายหน้าจะได้รับเงินเท่าใด <coughs> ก็คือ
พอลงมาก่อน
7 ส่วน 100 คูณด้วย 35000 <coughs> มี0ตัด0จะได้เท่ากับ 7 คูณ 350 ก็คือ 700 7 5 35 35 ทด 3 7 3 21 21 ทด 3 เป็น 24 ก็คือจะได้ทั้งหมด 2,450 ตอบข้อที่ 2 ข้อต่อไป แม่ซื้อตู้เย็นราคา 10,000 บาท ขายต่อให้ป้าขาดทุน 10% แม่ขายตู้เย็นให้ป้ากี่บาท ขายต่อให้ป้าขาดทุน 10% ก็คือขาดทุนไป ก็คือ 10% ส่วน 100 คูณด้วย 10,000 มี0ตัด0 10คูณ10คูณ100จะได้เท่ากับทั้งหมดคือ 1,000 ก็คือ 10,000 ขายไป 10,000 บาท ลดไป 1,000 บาท ก็จะเหลือทั้งหมด 9,000 บาท ตอบข้อที่ 2
แล้วดิม login เฟซทำไม
หืม ก็เฉยๆไม่
แล้วจริงๆมัน login อยู่แล้วไม่ใช่เหรอเฟซบุ๊ก
ไม่รู้ หืม
พ่อค้าติดราคาตู้เย็นเครื่องหนึ่งไว้ 700 บาทแต่เมื่อขายจริงลดให้ 30% พ่อค้าขายจริงในราคาเท่าใด
มันตั้งแต่ตอนที่ มันเข้าตอนนั้น แล้ว พอดิมไม่ได้เข้า แล้วพอดิมกลับมาเข้าใหม่แล้วมันก็เด้งเลย
ก็คือ 30% ส่วน 100 คูณด้วย 700 มี0ตัด0 7 3 21 ก็คือลดไป210 บาท ก็คือ700ลบด้วย210 บาท 0ลบ0ลบ10 10 0ลบ1ไม่ได้ ยืม7มาเป็น1ก็คือ10ลบ1เหลือ9 7ลบ6ลบ2เหลือ 4คำตอบก็คือขายไป490คำตอบที่ถูกต้องเลยก็คือข้อที่2ข้อต่อไปแก้วซื้อโทรทัศน์เครื่องหนึ่งราคา 1,200 บาท แล้วนำมาขายต่อราคา 1,500 บาท แก้วขายโทรทัศน์ได้กำไรร้อยละเท่าใด ก็คือขายโทรทัศน์ ซื้อมา 1,200 แต่ขาย 1,500 ก็คือ 1,500 ลบด้วย2ได้ 1,200 จะได้กำไรทั้งหมด 300 บาท เราจะมาหาว่ากำไร 300 บาท คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือจะนำ 1,000 นำ 1,200 มาส่วนได้ 1,500 และคูณด้วย 300 มี0ตัด0 1 2 1 3 1 3 3 5 15 5 1 5 5 2 10 เป็น 25 ก็คือ จะได้กำไรทั้งหมดก็คือ 24ไม่ใช่ ขายไป 2,100 แล้วนำมาขายต่อราคา 1,500 ขายได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ ก็คือจะนำทั้งหมดก็คือขายไป 1,500 แล้วส่วนด้วยราคาที่ลดไปก็คือ
ดูลิงก์ มีของคุณลิงก์ไหมล่ะ
มีทั้งหมด มี ขายแล้วส่วนด้วย 1,200 คูณด้วย
เอามี
300
มันเปิดไม่ได้ไงเอา Google มันแบน
มีศูนย์ตัด 1,000 มีศูนย์ตัดศูนย์ 3 1 3 3 4 12 4 1 4 4 3 12 5ลบ2เหลือ5ลบ2เหลือ3เป็น30 4 7 28 28ไม่ได้ เนาะ คิดผิด มีทั้งหมดลดไป300 บาท
ไม่เปิดไม่ได้
ส่วนด้วย
ที่มัน
ขายส่วนด้วยราคาทุนก็ส่วนด้วยราคาทุนก็คือ ลดไปทั้งหมด300
ไม่
ส่วนด้วย
ก่อน ไม่ฟ้อง
ราคาทุน เท่ากับ1200 แล้วคูณด้วย
อ๋อใช่ไหมมันมีที่
100 เพราะว่าเรากำลังจะหากำไร
มี มีอยู่
ก็คือมีศูนย์ตัดศูนย์
มันคนละอันกันกูไม่มีลิงก์กูไม่มีลิงก์
12 1 12 12 12 2 24 10ลบ4 เหลือ6เป็น60ก็คือ
ก็เปิดไม่ได้ไม่เกี่ยวเลยแก มันเปิดได้ปกติ
จะได้กำไรทั้งหมด 25% ตอบข้อที่ 3